วันนี้เราจะมาตีแบดสานสัมพันธ์กลางทุ่งนากันนะครับทุกคน ซึ่งเป็นแบดกระชับมิตรนะครับระยองบ้านพัดและก็ชยาทิพย์ขอนแก่น ซึ่งทางบ้านพัดระยองนะครับก็ขับรถมาหลายร้อยกิโลนะครับเหมามินิบัสมาเลย เพื่อที่จะมาตีแบดอยู่ที่ขอนแก่นของเราที่คอร์ตชยาทิพย์โดยกติกาก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็เหมือนการตีก๊วนปกติ แต่เราจะแบ่งเป็นฝ่ายขอนแก่นและก็ฝ่ายระยอง โดยจับมือที่ใกล้เคียงกันนะครับมาดวลกัน ก็เป็นกระชับมิตรเฉยๆนะครับไม่มีการเก็บแต้มเก็บคะแนนอะไรกันนะฝั่งระยองบ้านพัดนะครับก็จะใส่สีฟ้ากันนะ ส่วนทางขอนแก่นจะเป็นแบบคลาสสีนะครับเพราะว่าลืมอ่านลายกลุ่ม <laughs> ฮ่าแต่จริงๆแล้วก็เป็นฟรีสไตล์นะครับทุกคนทางขอนแก่นเราตีแบดก็เน้นความสนุกสนานเป็นหลักนะครับเน้นรอยยิ้มเน้นเพื่อนฝูงนะครับแต่เราไม่เน้นแต้มกันเท่าไหร่แต่มือไหนเก่งๆก็จะเน้นคุณภาพหน่อยนะครับทุกคนฟ้าขาวนี่เป็นฝั่งขอนแก่นนะส่วนฟ้าล้วนก็เป็นฝั่งระยอง อันนี้ก็เน้นตีกระชับมิตรนะครับกระชับมิตรนะครับ กระชับมิตรนะครับกระชับมิตรนะครับ กระชับมิตรอีกนะครับแล้วก็กระชับมิตรอีกนะครับก็เน้นกระชับมิตรนะครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นฝั่งทางบ้านพัดระยองนะครับก็เป็นเรื่องดีนะครับทุกคนนะครับเที่ยวไปด้วยตีแบดไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยเปลี่ยนสถานที่นะเปลี่ยนบรรยากาศไม่รู้ว่าทางขอนแก่นจะมีกิจกรรมแบบไปเยือนบ้านระยองบ้างหรือเปล่านะครับเพราะว่าขอดเขาติดทะเลเขาว่างั้นนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับแต่ละมือเขาตีกันนะครับไม่ว่าจะเป็นมือหน้าบ้านมือ N มือ S มือ P ลบ P บวกก็สนุกสนานดีนะครับทุกคนหวังว่าทางขอนแก่นจะได้มีโอกาสไปเยือนบ้านพัดระยองบ้างแล้วเราก็จะมีการถ่ายรูปรวมนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกถ้ามีโอกาสหน้าก็จะได้เจอกันใหม่นะครับทุกคนนะส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย